ายและดินโคลน แถวนี้ไม่มีรถไฟผ่านทำไมชื่อยาวละวายนะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ หน่วยเลือกตั้ง
ยังไม่จบกันเลยเลือกตั้ง
ที่วนเวียนอยู่ตั้งหน่วยเลือกตั้ง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนคะกันละครั้งหนึ่ง
ไฟเริ่มหมด
เออ ฮันเด็ก
อู้ทูห่างกันเดะ
ไหนตรงไหนคะ ภายใต้แสงจันทร์อันริบหรี่ มีหิมะตกแล้ว นักแสดงพร้อม คนภาคพร้อม อีนางอย่าถอยไหลลูก ตั้งแต่หีบเลือกตั้งถอยมาถึงตรงนี้ ภายใต้แสงจันทร์อันริบหรี่ณค่ายลูกเสือ โรงเรียนโนนไทย อีนางสายมูนี่ลูกขยับหาคืน นี่
ภายใต้แสงจันทร์อันลิบหรี่ หลังบ้านไม้เก่าๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กหญิงคนหนึ่งยืนกุมไมค์ไม้ไผ่แนบอก แม้เสื้อผ้าเธอจะมอมแมม แม้ชีวิตจะขาดแคลน แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยเสียงเพลงและความฝัน เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้น คำดูถูกปลิวมากับสายลม แต่จงฟังให้ดีเถิด เพราะบางครั้งเสียงที่จริงใจที่สุดมักดังมาจากที่ที่ต่ำที่สุด
หล่อนว่าฉันต่ำ
ลูกๆวันนี้แม่จะไปงานอำเภอนะ งานอะไรเหรอแม่
เอาคุณแม่ค่ะ ขยับมาตรงนี้ค่ะ อำเภอมีงานอะไรคะคุณแม่
งานมะขามเทศ โนนไทย
ว้าย สวยมาก น่าจะหวานนะคะคุณแม่ค่ะ
แต่แม่ยังเหลืองานบ้านที่ยังไม่ทำเลยนะ ทั้งซักจานหุงผ้าล้างข้าว
ซักจานหุงข้าว
เฮ้ย ไม่ใช่ ล้างจานซักผ้าหุงข้าว
อ๋อ
แล้วเราจะทำไงกันดีล่ะ
อ๋อเราก็ไปซักจานหุงข้าวซักผ้าสิคะ
อ๋อ นั่นไง อีคนทำไปกันเลย นี่มะลิมานี่สิ
มีอะไรเหรอจ๊ะแม่
บอกให้มาก็มาสิ อย่าชักช้า
อีนี้น่าตบมาก
นั่งลงสิ ยืนค้ำหัวฉันทำไมล่ะ
โอ้ยมันเพิ่งเดินไปถึงอะ
วันนี้ฉันจะไปงานอำเภอ ฉันมีงานให้แกทำ แกต้องล้างจานซักผ้าหุงข้าว
ไม่ซักจานเหรอคะ
ถ้าทำไม่เสร็จนะแกโดน
แม่แต่ก่อนที่หนูจะทำงานบ้านหนูขอไปเล่นกับเพื่อนก่อนได้ไหม
ได้สิ แต่ถ้าแกทำไม่เสร็จนะแกโดน
จะไปงานอะไรคะ
โอ้ย
ไอ้หัวหลุด เราจะไปงานมะขามเทศ โนนไทย
แล้วเราจะหาอะไรแกล้งมันดี เล่นซ่อนแอบแล้วขังมันดีไหม
เลิศค่ะ
เลิศนะแม่
เอ๊ะวันนี้จะเล่นอะไรดีนะ จะเล่นอะไรดีนะ จะเล่นกับใครดี
ป.9 ไหมล่ะ
เอ๊ะเขียน
นี่มะลิ
คะ
สมุดหลอนดีกว่า
นี่มะลิ มานี่
มานี่อีกแล้วมันชื่อมาลิไม่ใช่มานี่
มีอะไรหรอ
เรามาเล่นซ่อนแอบกันไหม
ได้สิ โอ้น้อยออก
เอ้ย
วายอีมะลิเป็น
โอเคเดี๋ยวเราไปหาก็ได้
พวกหล่อนนัดกันแล้วนี่ เราจะไปซ่อนที่ไหนดีอ่ะ ทีมเลือกตั้งอีกแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10จะหาแล้วนะ ช่วยด้วย ทำไมต้องแกล้งเราด้วย ช่วยเราด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เรากลัวความมืด ช่วยด้วย มันมืดไปหมดเลย ช่วยด้วย
เอ๊ะ นี่อะไรนะ
เอ๊ะนี่มันสมุดจดโน้ตเพลงของฉันนี่นะ เอาคืนมานะ
อยากได้เหรอ
ฮันเด ไอ้จะฉีกมันทำไม
นั่นมันความพยายามทั้งหมดของฉันเลยนะ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
สมุดร้องเพลง
ร้องไห้หาพระแสงอะไรเหรอ ร้องไห้ต่อไปเถอะ จะไปถือผ้าให้พี่เขาไง
เอ๊ะป่านนี้แม่จะเป็นยังไงบ้างนะ จะสบายดีหรือเปล่า แม่ทำอะไรอยู่นะ
แม่หัวหลุดแล้วนะ
แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง
จากใครจากใคร จากลูกน้อย
นี่มะลิร้องเพลงอะไรเนี่ย หน้าตาอย่างกระถางไฟเก่า ไปร้องให้ควายฟังไป
หล่อนว่าฉันร้องใช่ไหม
กลางวันเธอคือเด็กใช้ล้างจานกวาดบ้านแบกภาระที่หนักเกินไหว แต่กลางคืนเธอคือผู้ไม่ยอมแพ้ทุกหยดเหงื่อ คือครูทุกคำดูถูก คือบททดสอบมะลิจนกำเนิด แต่เธอไม่ยอมให้ความจนมาขโมยความฝัน
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ แต่ความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องเจ็บหนัก
เน่มะลิ
อะไรคะ
มัวแต่ร้องเพลงนั่นแหละ เสียงกินกินไม่ได้ ถึงร้องไปแกไม่ได้ขึ้นเวทีดี
ทุกคำหล่อนด่าฉันทั้งหมด
แม้จะเสียใจที่สมุดถูกทำลาย แต่เธอไม่ท้อถอย เธอใช้ถ่านเขียนโน้ตลงบนพื้นดินและกำแพงแทน
เอ๊ะนี่มันฐานนี่นา เขียนโน้ตเพลงดีกว่า
ถ่านไฟเก่า
เมื่อโอกาสมาถึง
เออ
มันไม่ได้มาในวันที่พร้อม แต่มาในวันที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง เวทีใหญ่ งานวัดใหญ่ แต่กลับไร้นักร้อง ท่ามกลางความวุ่นวาย เด็กหญิงคนหนึ่งก้าวออกมาด้วยหัวใจที่สั่นแต่กล้าในขณะที่บางคนมองหน้าตาผู้ใหญ่บ้านเลือกมองความสามารถ และในวินาทีนั้นเอง ประตูแห่งโอกาสก็ถูกเปิดขึ้น
ว้าว
โอ๊ยทำไงดีทำไงดี
เอ๊ะ ล้างจานต่อดีกว่า
อะไรคะนางฟ้าเหรอคะ
โอ๊ยทำไงดีทำไงดีงานจะเริ่มแล้วนักร้องหายไปไหนหมด
เอ๊ะ
อ๋อผู้ใหญ่บ้าน เราต้องหานักร้องมาขึ้นเวทีให้ได้ ทำยังไงงานมันจะล่ม เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ งานมะขามเพชรโนนไทย
หมู่บ้านเราจะเสียชื่อก็งานงานนี้นี่แหละ
ดียังไงดี
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมีเรื่องอะไรหรอ
ก็นักร้องอะสิหายไปไหนก็ไม่รู้
หนูขอร้องแทนได้ไหมผู้ใหญ่บ้าน
นี่คือมะลิ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะมะลิเสียงแกมกินไม่ได้ข้าวที่บ้านจะหมดหม้อแล้วเนี่ย
หยุดก่อนป้า ในยามวิกฤตแบบนี้เขาใช้เสียงร้องไม่ได้ใช้หน้าตา
แกได้ไข่หุบปาก
เออ เอาเลยผู้ใหญ่จัดการมัน
มะลิลุกขึ้น ขึ้นไปร้องเลยลูก
และมะลิ ก็ได้ขึ้นเวทีนี้อีกครั้ง สนับสนุนโดยห้างวิโก้สาขาอำเภอโนนไทย และแล้วเอาจานออกมา มันจะร้องเพลงในครัวไม่ได้ โอ้ย และอยู่ในช่วงการเตรียมตัวของเวทีการประกวดแข่งขันในงานมะขามเทศหวานเพชรโนนไทย ทำไมคอนวอยเราเวิร์กเท่าไหร่ เราจะประกวดกันได้หรือยังผู้ใหญ่ ถ้าไม่มีใครฉันจะขึ้นแทนแล้วนะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบกาดยาโม แต่เล็กจนโตเห็นยาตรัง นาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม จบ นักร้องขั้นเวลาจบลงแล้ว ต่อไปนักร้องคนที่สอง มะลิไม่ไปเดี๋ยวกุหลาบไปแทนนะคะ
นี่เธอนี่เธอ ได้นักร้องมาแล้วไปชวนทุกคนมาเข้าสิ
ไว้เข้าสิ คือ อ๋อ นี่คือนางฟ้ามะลิ ชีวิตของเด็กน้อย มันน่าสงสารนะ และในวันนี้เธอจะแสดงศักยภาพให้ชาวโลกได้รับรู้
ขอฝันใฝ่
ขอไฟฝัน
ในฝันอันเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อมากเลย
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรอพร้อมกายใจ
โอ้มีคนยกสายกล้องให้ด้วย
ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายไม้ให้ เกียรติดำรง
เราจะไปงานด้วย
จะปิดทอง
หลัง
หลัง
องค์
องค์พระปฏิมา
วัดโนนไทย
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดาย ชีวาถ้าสิ้นไป
ขออนุญาตกองประกวดค่ะ เอาน้ำอุ่นร้อนๆเสิร์ฟมะลิสักแก้วหนึ่งนะคะ เพราะมาก
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัดสู้ไปไฟประจัน ยอมอาสันก็เพราะปองเถิดพ้องไทย คงยืนหยัดสู้ไปไฟประจัน ยอมอาสันก็เพราะปองเถิดพ้องไทย ยอมอาสันก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะมะลิอ๋อจบจนได้
เก่งมากเลยมะลิ
เออฉันก็ว่าเก่งเหมือนกันแหละ
ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ที่ทำให้หนูรู้ว่า ความจนและหน้าตาไม่ใช่อุปสรรคของความฝัน แต่เราต้องมีความมุมานะและซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เรารัก
ประกาศผลรางวัลค่ะการประกวด ในจำนวน1คนในครั้งนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ผู้ที่ร้องเพลงกราบเท้าย่าโม
มะลิ เธอไม่ได้แค่ร้องเพลงเก่ง แต่เธอใจแกร่งมาก ความพยายามของเธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทองคำอยู่ที่ไหนก็เป็นทองคำ
ใช่อยู่ที่ร้านมันก็เป็นทองคำ
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้นะ
ฉันถามจริงๆเถอะผู้ช่วยผู้ใหญ่ทำไมไม่เอาไปด้วยคะ
อ่ะนี่มะลิ
และแล้วเงินรางวัล 10,000 บาทกับถ้วยเกียรติยศ มะลิหล่อนควรดีใจนะคะ หล่อนควรยิ้มได้แล้วนะคะ โอ้ยฉันเห็นรอยยิ้มของมะลิแล้วฉันชื่นใจ
เรื่องราวของมะลิสอนให้รู้ว่า ความฝันไม่เลือกฐานะ หากเรามีเพียงความซื่อสัตย์และไม่ยอมแพ้ ดอกไม้แห่งความสำเร็จย่อมผลิบานได้แม้อยู่ในดินโคลน
พวกเราหมู่ที่ 5 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือ